แต่งหน้าแบบผิวฉ่ำผิว glow นะคะ อันดับแรกที่สำคัญมากก็คือความฉ่ำของผิวใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการเตรียมผิว ให้มีความชุ่มชื้น พาวก็จะเตรียมผิวด้วยพวกผลิตภัณฑ์ให้ความชุ่มชื้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำตบหรือว่าครีมที่มีความฉ่ำทิ้งความฉ่ำไว้บนผิว แล้วก็ปรับพื้นผิวด้วย primer นะคะ เฉพาะจุดที่เรามีปัญหา พวกรูขุมขนเล็กๆอะไรเงี้ยรอยเล็กๆก็จะช่วยได้ จากนั้นก็เติมความฉ่ำเข้าไปด้วยการใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ให้ความวาวบนผิว อย่างวันนี้พาวจะใช้ strobe cream ของ แม็ก นะคะ ก็คือผิวมันก็จะดู glow ขึ้น แล้วก็เก็บรอยต่างๆ พวกใต้ตารอยกระรอยต่างๆด้วยคอนซีลเลอร์ ต่อไปเป็นรองพื้นค่ะ วันนี้พาวก็จะใช้รองพื้นสองตัวนะคะ ผสมให้ใกล้เคียงกับสีผิวที่สุด แล้วก็ใช้ปริมาณที่น้อย วิธีการลงของพาวก็คือจะใช้แปรงลง เริ่มจากช่วงกรอบกรอบหน้าเข้าไปนะคะ เพื่อให้ดูไม่หนาจนเกินไป จากนั้นจะใช้พับ cushion กดๆประมาณนี้ เพื่อให้มันแนบไปกับผิว แล้วก็ไม่หนาอีกด้วยนะคะ จากนั้นจะใช้พวก blush on เนื้อครีม blush on เนื้อครีมเนี่ยข้อดีของเขาก็คือจะดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ความเงาที่ผิว แล้วก็เซตด้วยไฮไลท์แบบฝุ่นแบบนี้ มันจะได้เกาะผิวดีนะคะ ขั้นตอนนี้คือเรายังไม่ได้ลงแป้งฝุ่นเลยนะ ต่อไปไปสร้างกรอบหน้ากันค่ะ พอใช้ shading แบบฝุ่นนะคะ ใช้แปรงฟูๆแบบนี้ tap ๆไปที่ตามกรอบหน้าแบบนี้เลยค่ะ key หลักของการแต่งตาในวันนี้ก็คือน้อยแต่มากนะคะ วิธีการก็คือการจะไล่ layer สีจากอ่อนไปเข้มนะคะ โดยที่พาวจะใช้เป็นพวกอายแชโดว์เนื้อครีมสีอ่อนลงก่อนตามขอบตาแบบนี้เป็น base ไว้ จากนั้นก็ไล่สี shimmer ไล่ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็มาสร้างเงากรอบตาบางๆด้วยสีอ่อนแล้วก็สีกลางนะคะ ประมาณนี้เลยลองดูนะคะ วิธีนี้จะทำให้ตาดูไม่ดุจนเกินไปด้วย ดูน้อยแต่ดูมีอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็น Final Look นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบลุค Makeup ที่พาว create ขึ้นมา แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พาวด้วยเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ